สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโตไทยร้์วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังสายยุ่งสุดแรงที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดปี2026กับรถถัง v 150รุ่นปรับปรุงใหม่ที่พัฒนาทั้งสมรรถนะความคล่องตัวและเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้เหนือชั้นยิ่งกว่าเดิมพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับมี B 150ถือเป็นหนึ่งในรถหุ้มเกราะล้อ,อยางที่มีประวัติการใช้งานยาวนานในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศไทยเองก็เคยใช้งานรถถังรุ่นนี้ในภารกิจลาตระเวนป้องกันชายแดนและภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยมาหลายสิบปีและในปี2026นี้ B 1 5 0ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่กลายเป็นรถรุ่มกรอดที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่งในด้านการออกแบบภายนอก B 1 5 0 2 0 2 6ยยังคงรูปลักษณ์คลาสสิกที่หลายคนคุ้นเคยแต่เพิ่มมิติความดุดันมากขึ้นด้วยการใช้วัสดุองคอมโพสิตแบบใหม่ ทำให้ตัวถังแข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมถึง15%กระจกกันกระสุนแบบใหม่ที่สามารถทนแรงกระแทกจากกระสุนสอบกรอบขนาด1 2 7ม mm. มได้อย่างสบายและยังมีระบบพรางอินฟราเรดลดการตรวจจับจากกล้องจับความร้อนในสนามรบอีกด้วยในส่วนของเครื่องยนต์บี5 5 0 2026มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ล่าสุดที่ให้กำลังมากถึง350แรงม้าเพิ่มจากุ่นเดิมกว่า100แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและยังสามารถลุยในพื้นที่ทุรกันดานได้ดีขึ้นด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ 4x4 พร้อมระบบควบคุมแรงดันลมยางอัตโนมัติที่ผู้ควบคุมสามารถปรับแรงดันลมตามสภาพถนนหรือพื้นที่ลุยโคลโนได้ทันทีจากในห้องโดยสารระบบการสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด โดยใช้โช้อัพไฮดรอลิกแบบปรับระดับได้เพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวในขณะวิ่งด้วยความเร็วสูงนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้ง4ลอ้อพร้อมระบบเบรก ABS ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรถหุ่มเกราะเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในด้านการติดอาวุธ V150-2026 มาพร้อมกับป้อมปืนแบบรีโมทเวปอนสเตชันหรือ AWS ที่ควบคุมจากภายในรถโดยติดตั้งปืนกลขนาด12.7ม mm. ม แบบ Ronin n g m 2HB ที่สามารถหมุนรอบตัวได้360องศาและยังมีช่องสำหรับติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด40มิมหรือปืนกลขนาด7.62ม mm, ิลเมเสริมเพิ่มเติมได้ตามภารกิจความพิเศษอีกอย่างของ RWS ก็คือระบบเล็งเป้าหมายด้วยกล้องเทอร์โมลาและกล้องซูมความละเอียดสูงทำให้สามารถยิงเป้าได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มองเห็นได้น้อย ตัวกล้องยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ AI ประเมินภัยทุกคามโดยอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจอย่างรวดเร็วภายในห้องโดยสารของ V1502026 ก็ถูกออกแบบใหม่หมดเพื่อรองรับลูกเรือได้สูงสุดถึง6นายพร้อมบอดนั่งกันแรงกระแทกจากแรงระเบิดใต้ท้องรถและระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ร้อนจัดหรือหนาวจัด ระบบปรับอากาศแบบกรองอากาศ NBC ก็ถูกติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์สงครามเคมีหรือชีวภาพด้านการสื่อสาร V150 ใหม่ติดตั้งระบบสื่อสารล้ำสมัยที่รองรับการส่งข้อมูลแบบดิจิทัลทั้งเสียงภาพและตำแหน่งผ่านเครือข่ายสื่อสารทางทหารแบบเข้ารหัสป้องกันการรบกวนสัญญ,ญาณหรือการแฮ็กจากฝ่ายตรงข้ามนอกจากนี้ยังมีจอแสดงผลแบบสัมผัสท,ที่เชื่อมต่อกับระบบนำทาง GPS และระบบแผนที่ยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถติดตามตำแหน่งของหน่วยต่างๆได้อย่างแน่นยาและสามารถวางแผนการเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธ,ธิภาพความสามารถในการป้องกันของ V 150ก็ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นโดยโครงสร้างของรถได้รับการออกแบบให้เป็นรูปตัว V เพื่อลดแรงระเบิดจากกับระเบิดหรือ IED ซึ่งเป็นอาวุธที่มักใช้ในสงครามรูปแบบใหม่นอกจากนี้ยังมีกรอะเสริมแบบโมดูลาร์ที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ตามลักษณะของภารกิจเช่นเกรอะกัน RPG หรือเกรอะป้องกันกระสุนเจาะกรอะพลังสูง ที่สำคัญคือ b 1 5 0 2 0 2 6ได้ผ่านการทดสอบภาคสนามทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดของทะเลทรายและสภาพเปียกชื้นแบบป่าดิบเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปฏิบัติการได้ในทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภูเขาป่าหรือแนวชายแดนด้วยความยืดหยุ่นในการใช้งานและความสามารถที่หลากหลาย b 1 5 0 2 0 2 6จึงถูกวางให้เป็นรถทุ้มกร่อหลักในภารกิจลาดตะเวนป้องกันชายแดนปฏิบัติการต่อต้าน,านการก่อการร้าย และแม้แต่ในภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเมืองสำหรับประเทศไทยรถถัง B 150รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งด้วยราคาที่ประหยัดกว่ารถถังหลักอย่าง MBT แต่มีความสามารถที่ครอบคลุมทุกภารกิจมีความคล่องตัวสูงดูแลรักษาง่ายและสามารถผลิตหรือซ่อมบำรุงภายในประเทศได้สะดวกกว่าระบบใหญ่ๆจากต่างประเทศทั้งหมดนี้ทำให้ B 1 5 0 2026กลายเป็นหนึ่งในรถถังสายลุยที่ควรจับตาอย่างยิ่งในยุคป,ปัจจุบันไม่ว่าจะในด้านการใช้งานทางทหารหรือแม้แต่ภารกิจเพื่อความมั่นคงภายในประเทศหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออ t o t ไทยไ r ของเราด้วยนะครับ <c oughs> เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถถังและยานยนต์ทางทหารรุ่นใหม่ๆจากทุกทุกมุมโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ